เป็นขยะจาก2จังหวัดลำปางกับเชียงใหม่ ลำปางเนี่ยเราเคยมีข่าวก่อนหน้านี้ ใช่ไหมครับประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่มันมีรถขยะจากเชียงใหม่ ขนขยะเข้าไปทิ้งที่ลำปาง จนกระทั่งชาวบ้านเขาโวยนะฮะแล้วก็ปัญหานี้เนี่ยอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจเพราะว่าแม้กระทั่งทางท้องถิ่นเองนายอำเภอห้างฉัตรคุณนเรศฤทธิ์อุบลศรีตอนนี้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ใน3ตำบลก็คือตำบลแม่สันตำบลเวียงตาลแล้วก็ตำบลปงยางคก จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าเวรยามตลอด24 ชั่วโมงเพื่อสกัดกั้นรถขยะจากเชียงใหม่กลัวว่าจะลักลอบเข้ามาทิ้งอีก นี่
ต้องมีคนเฝ้า
ต้องมีคนเฝ้า
เพื่อไม่ให้รถขยะที่อื่นมาทิ้ง
ใช่
เวรกรรม
โอ้โหต้องมีคนเฝ้านะ
โอ้ย
นี่แบ่งจุดสกัดเป็น2จุดจุดแรกแถว3แยกใกล้กับบริษัทห้างฉัตรโซล่าแพลน นี่นะฮะกับอีกจุดหนึ่งตรง สายแม่สันเมืองยาว ชาวบ้านเขาเองก็ยังไม่วางใจนะฮะกลัวว่าเดี๋ยววันดีคืนดีจะลักลอบเข้ามาทิ้งอีกแล้วกลัวว่ามันจะเป็นขยะที่เป็นอันตราย ดูดิฮะ ต้องส่งกำลังคนออกไปเฝ้าเวรยาม นี่อันนี้ที่ลำปาง ที่เชียงใหม่ เมื่อวานนี้ที่หน้าศูนย์ การจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่บ้านป่าตึงน้อยนะตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดมีตัวแทนจาก ชาวบ้านจาก4ตำบลก็เป็นตำบลรอบๆที่นี่นะฮะตำบลป่าป้องตำบลเชิงดอยอำเภอแม่โป่งแล้วก็ตำบลดอยสะเก็ด เขาได้รับผลกระทบจากปัญหากลิ่นเหม็นของขยะ ก็ชูป้ายนะครับสะท้อนปัญหา แล้วก็ อยากให้เข้ามาแก้ไขปัญหาหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะไม่กี่วัน 31 กรกฎาคมยื่นหนังสือร้องเรียนและข้อเรียกร้อง 4 ข้อถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปยื่นผ่านในอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขา
ปัญหาที่เกิดกลิ่นเนื่องจากว่าขยะเข้าเยอะปัญหาที่เกิดกลิ่นเนื่องจากว่าขยะเข้าเยอะนะครับ
หรือลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ทางเข้าเยอะเยอะเกินตามเขาเรียกว่า MOU ตามสัญญานะครับตอนนี้ทางอบจ.เองได้ตั้งมาตรการก็คือตั้งด่านนะครับตั้งด่านที่เนี่ยก็คือควบคุมขยะให้ไปตามปริมาณให้ประมาณไม่เกิน300 ตันนะครับ ก็คือปริมาณ300 ตันก็คือจะทำให้เป็น mass balance ก็คือหมายว่าขยะออกกับเข้าเนี่ยต้องให้สัมพันธ์กันแต่ณขณะนี้กองขยะสูงเกินประมาณ7 เมตรนะครับก็ได้คุยกับทางบริษัทเชียงใหม่ Waste to Energy ซึ่งรับสัมปทานจากเราไปเนี่ยให้ลดขยะให้รวดเร็วภายใน1 เดือนนะครับภายใน1 เดือนลดลงมานะครับเพราะว่าการลดขยะลงมาเนี่ยมันทำให้กองขยะไม่สูงและไม่พัดไปไกลนะครับรวมถึงมาตรการในการพ่นเขาเรียกว่าใช้โดรน โดรนเกษตรพ่น EM นะครับปัญหา
ภายใน1 เดือนเนี่ยการแก้ปัญหาต้องจบ แล้วอย่างที่บอกอะขยะเราให้เอาเข้ามาใหม่ได้แต่คุณคัดแยกเสร็จคุณต้องเอาออกไปเลยไม่ใช่มาฝังกลบที่นี่อีก ในส่วนของไอ้ภูเขากองขยะเนี่ยก็คือต้องเอาออกให้เสร็จภายใน1 เดือนขยะใหม่เข้ามา ต้องไม่มาฝังกลบที่นี่ละช่วงนี้เอาออกไปก่อนจนจบปัญหาแล้วก็มาว่ากันใหม่ว่าวิธีการ ในการดำเนินการของทั้งหมดอะเป็นยังไงแล้วก็เสนอให้ชาวบ้านเห็นชอบก่อน ครับถ้ามันได้ตามนี้เราก็มันไม่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านเราก็โอเค
ความคาดหวัง
ไม่คาดหวังเลยครับ ความคาดหวังคือเราไม่คาดหวังเลยเพราะเรา จริงๆเราเสนอไป ตั้งแต่พฤษภาเนาะที่มันมีกลิ่นมาเราก็พยายาม บอกเขา เขามาประชุมเราก็บอกเขาเขาก็ไม่ทำอะไรให้เรา คราวนี้ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายว่าเขารับปากแล้วนี่ถ้าทำไม่ได้ภายใน1 เดือนเขายินดีให้เราปิด
อย่างที่ท่านแรกฮะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บอกขยะเนี่ยมันต้องไม่เกิน300ตันนะ
อืม
ต้องเคลียร์ออกไปแล้วแต่ละวันเนี่ยมันต้องไม่เกิน300ตันตอนนี้เท่าไหร่รู้ไหมท่านผู้ชมฮะ30,000 ตัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ดูสิฮะ
ดูดิ เป็นภูเขาเลย
เออลำบากแล้ว ปล่อยมาได้ถึงขนาดนี้นะเห็นไหมฮะ
คือปัญหาขยะไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ย ถ้าไม่รีบแก้เนี่ย มันจะยิ่งหนักขึ้นเพราะมันขยะมันมีทุกวัน
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
แล้วพอคนเห็น
โอ้โห
กองเนินย่อมย่อมมีแต่ขยะ คนก็จะคิดว่าทิ้งได้แหละ
ใช่
เอาตรงนี้เอาทิ้งตรงนี้กัน
ใช่
ชาวบ้านแถบนี้ก็ทิ้งตรงนี้กันนะทีนี้ชาวบ้านก็ทิ้งเองคนต่างอำเภอก็ทิ้งเองคนมาจากจังหวัดอื่นก็จะ
<laughs>
<laughs> ดูสิฮะเฮ้ยไปทิ้งที่ลำปางสิเพราะลำปางก็มีภูเขาขยะอยู่
อืม
ก็ไปทิ้งที่นั่นกัน
อืม อืม
ดูสิฮะ ก็คือถามว่าปล่อยมาขนาดนี้ได้ยังไง เห็นไหมฮะ
ไอ้ขยะนี่มันก็แปลก สมมุติเราไปเดินเที่ยวนะ
อ่า
เดินเที่ยวงานอะไรสักอย่างเรากินกาแฟสักแก้วหนึ่ง
อืมอืม
เหลือไม่รู้ทิ้งที่ไหนเอาวะวางไว้โคนต้นไม้ต้นนี้
อืม อืม
พอเราวางแก้วแรกปุ๊บเนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวคนอื่นๆก็มันก็จะวางที่ตรงเนี้ย จนกระทั่งตรงนั้นมันจะเป็นกองขยะโดยปริยาย
เออ เออ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ